พี่น้องมาฟังเสียงท่อละลั่นครับผม โอ้ ยางลั่นครับพี่น้อง ยางลั่นเลยครับยางลั่นเลย
อืม
สวัสดีครับ FC พี่น้องชาว YouTube ทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนนท์น้อยออนทัวร์ Official นะครับผม
อืมอืม
วันนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมทีมงานนะครับผม ทีมงานเสี่ยเด็ด นะครับผมวันนี้
ทีมงานผู้ใหญ่บ้านนะครับ
หยุด ผู้ใหญ่บ้านอยู่ท้ายหมู่บ้าน มากับเสี่ยครับผมเสี่ยแซก อยู่ข้างในครับมาดูทีมงานรถดัมรถแมคโครซิ่ง อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด เห็นว่ามาแต่เช้าแล้วยังไม่ได้ตัก สักคันเลยไม่รู้ว่าแมคโครเป็นอะไรแมคโครเป็นหรือว่าคนเป็นนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมพามาดูครับ
ซื้อของมาเยี่ยมนะครับ
ซื้อของมาให้ทีมงานครับผมน้ำจิตน้ำใจอากาศมันร้อนตอนนี้วันที่12 เมษายนครับพี่น้อง ให้เสียงภาษาไทยโดย <laughs> น้อยออนทัวร์ Official นะ เพิ่งไปธุระมาครับพี่น้องเลยแวะมาทีมงานหน่อย เป็นไงบ้าง นี่เนาะเสี่ยจ่อยเนาะ พาบักแซกออกจากงานมาหาไทยคลิปนี่ว่าว่ะ
คือเด็
ขับรถไทยเนาะแซกเนาะ ทีมงานรถดำ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับพี่น้อง มาดูแล้ว อยู่ในเสียจ่อย ติดลมมาเนาะนี่เนาะ ใครมาข้างหลังมาแซก
เดี๋ยว
ดีโด้ป่ะ ทีมงานไหนทีมงาน โอ้ทีมงาน นู่นครับจอยใช่ปะ ทีมงาน จอยขั้นไหนปะ
นี่จอยจะขายมาคู่นี่ ว่ามันขี้เข้าไปคน
เข้าไปนี่ได้ยังบ่
จอนี้ไอ้นี่ทางนี้
ฮะ
นี่จอทางนี้
เดี๋ยวแต่เอ็นหาจอยต้องหาจอย
มันอยู่นั่นล่ะ
ต้องหาหนึ่ง แมคโครไม่มีใครซ่อมเลยพี่น้องดูดิโอ้โห นู่นทีมงานพากันนั่งเล่น
เอาเรือไปทีมงาน
ฮะหลงใจไปใส่หลงใจ โอเคครับผมเดี๋ยวตัวหาทีมงานก่อนแป๊บนึงทีมงานแล้วครับผมเข้ามาแล้วเดี๋ยวสามชาติทักทายกันหน่อย โอ้โหเสียใจลงมาน้ำลงมาน้ำลงมาลงมา โอเคครับเดี๋ยวผมขับ
โอ้
เสียครับพี่น้องครับ
แป๊ะแป๊ะแตกอ่ะ
เดี๋ยวรอครับไป
แล้วรถดำขับยากวะเนี่ย ไปลองขับบ้างเดี๋ยววะเนี่ย ถอยหลังเดี๋ยวมาว่า ฮะ
กันเลยเรา
โอเคครับพี่น้องครับมาดูเสียจ่อยครับ
ต้องไปฝากเรียนนะ
ไม่เสียมาเลยวะ
คาดเป็นไงคาด
มันขนาดนี้เป็นไง
ฮะ ผมไม่เคยขับรถดำตั้งเสียเดือนนี้ โอ้ครั้งแรกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราไทยไมโครขึ้นแป๊บนึง ไทยไมโครขึ้นแล้วกัน ทีมงานโอ้จะบ่ฮอนว่ะโอ้ฝุ่นไหม แต่บนไมโครขึ้นกัน อ๋อ
นี่แหละเวลาใช้ใส่อยู่แค่นี้
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วยกล้อแล้วครับยกล้อแล้ว ฝีมือชนะกัน ฝีมือทำงานไม่อายุเท่าไหร่กี่ปีแล้ว
ประสบการณ์50 ปี
50 ปีขึ้นไป
อายุ40
แต่ว่าคนขับยังไม่ถึง50เลย
เรียนมาก่อน
อันนี้แค่
แต่บอกว่าหนานี่นะบ่หมุนเลยค่อม
31312D เครื่องแมวเหมียวขึ้นเทรลเลอร์ 10ล้อครับผมของ HINO ครับของ
ต้องจะข้าวนึงแล้วก็เปิดลมแห้ง
HINO
เราก็ขึ้นมาแต่บางทีก็ที่จะมัน
อยู่ที่อำเภอสุวรรณภูมิครับผม
เป็นไปอ่ะ
จังหวัดร้อยเอ็ด
บ่ มานี่แหละแต่คือถ้าเราซุ่มเลย ไม่ใช่แบบนี้
พัดลมข้างล่าง
เราก็ดึงไปดึงไปมาตรฐานเลยนะครับพี่น้องครับฝีมือแล้ว
เขาได้เนี่ยมันไม่อยู่เลย
ระดับเด็ด
มันเห็นจะเป็นเห็นค่อยค่อย หมุนค่อย
ผมมีคนบอกเลยนะจอย
คือเราเกี่ยวเด็กในโค้งของไง
เห็นปะ
เกี่ยวถึงเนี่ย
จอย ฟังบ่ฟังแล้วมั้งเนี่ย
ถึงสั่นจ้ะ
ข้าวแพ็คไปต่อไฟซอยนะวะแล้วเลยมืออื่นเขาไปเที่ยวเงาเลยเนาะ
ไปไหน
เพราะว่าพอกูท่าสีไปแล้วไหม
ไปแค่ไหน
เออ
ไป
เฮ็ดซอยกัน กินข้าวกันไปกินข้าวปุ้นมาท่าน โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะลองขับรถดำของเสี่ยจอยนะครับ เอาถือกล้องกันนะ
พัดลมไม่ไปยังหรอกใจ ว่าพัดลมไม่ไปยังว่ะ
หมุนแห้งปะ
หมุนปกติแล้ว
เขา อันนี้เบรกคาดด้วยกันมา เกียร์ใส่นี่ เกียร์ที่ใส่
นั่นแหละ
เกียร์ถอย
สุด ดันมาหักดันมาหักแทกสุดลงราง
ลงลัง
คานมันแซวไว้เลย
ใช่ไหมบ่
เออ อันปั๊มคานหัว
ที่บ่
อันเดินไหน
ถอยหลังเดินนะเอาที่ใส่เกียร์ว่างเกียร์ถอยหลังเลย
สุดเลยสุดเลย ดันมาอีก เออสุดไป
กับคือ
ลง
ลงเออ
ลงบ่ นี่บ่
นั่นแหละ มันที่มีเสียงเนาะ
มันต้องกดน้ำหมอ
เออ มีรถมาข้างหลัง
เอาคาดเป็นสิบ่ อ๋อคือควายจน
ปล่อยเลย
ควายเลยบ่
ถกออกมาเลยมันซ่ามันเร็วหรอ
ว่า โอเคครับพี่นี่ มาขับมาได้ตรงนี้ ลองขับมาดิ ลองคือพี่อัพบ่ คืออยู่
นั่น
ใคร
กล่องง่ายไม่มีป่ะ
เอาไว้ขั้น
เอาเลยเราบอกพ่อพนด โอ้พอต่างกันตัวนี้โอ้เดี๋ยวครับเบิ่งไงก็ตัวนี้ มันเห็นเหมือนมาบานนี่นะ อ๋อคือเลย เขาดับไงที่นี่เวลาดับสมมติถอยมาเทศพูดว่าใส่เกียร์ว่างกันบ่
อืม เหยียบคาด
เดี๋ยวคาด
เบอร์สวิตช์ก่อน
ตัวนี้ไง
แล้วก็ดำขางมือขึ้น
นี่บ่
อืม
แล้วก็ดำได้บ่
อืมเอาขึ้น
แล้วไฟเบรก
ไปคาดยกอะไรขึ้นกัน
ไฟคาด
ขึ้นไป
เออ
เออเราไปคาด
เอาละครับลิงส่งได้เลยนะ
เออคาดเองช่องไหน
อ๋อสิบ่ สุดยอดครับพี่น้องครับสุดยอดที่ดีครับ
บอกแม่นั่งนู่น
ฮะ
บอกแม่นั่งไง
ฟังเลย
ขับรถ
ฟังเลย
ร้านขับรถ
ร้านสุดร้านขอขับรถเด้อครับรถครับผมลองเบิ่งถ้าเจอถึงใจแล้วบอกพอซื้อครับผมพี่น้องครับ ลองเบิ่ง
ว่าโลกเขาเป็นสวิตช์
ที่นี่ที่สวิตกันว่า
มึงไม่เอาลงเลย
ที่ยังไงต่อ
บอกว่าเอานั่นลงนั่น
นี่นะ
อืม
ที่นี่เนี่ย
แต่เอาลง
ที่เขาเดินหน้าไปเดินกินนึงที่ไหน
กินนึงมาพี่ขึ้นสุด บ่ต้องมาแห้งบ่ต้องมาแห้งเออ
กินนึงบ้างเขาเท่ดีแล้วเนาะ
อืม
ที่ฟ้าถ่ายจังไหน
มันต่อนี่ตามันเสียอะไรเนี่ย
ตีมาได้ปะ
เออไอ้เสียแล้วก็ตี
อ๋อ เดี๋ยวใส่เกียร์ว่างกันป่ะ
อืม
เกียร์ว่างที่ใส่ป่ะ
ถามอะไรกับว่าห้ากัน เออ
กระดับตัวเนาะ
ถามว่า ได้ไหม
กระดับตัวเนาะ
ปิดแอลปิดแอล ปิดปิดเออ
เกียร์ว่างเลยเนี่ย
อืมตายเลย
บ่ดำลงบ่
ตายก่อน ปกติจ้ะ
อืม
เอาปกติ
เอาเกมเลยนี่
ตายไหม
ดับบ่ซ้ำนี่บ่สตาร์ทเล่นบ่
เออตายเลย
มันนี่บ่เกี่ยวบ่
บ่ อันนี้ทำการมันเนี่ย เอาปกตินะ
อืม
เอา
เอา
ได้ไหม
เจิม
เอาปกติเราไปก่อนเราก่อน
ฮะ
เอาปกติ
ดูเข้าไปว่าได้ น่าใจ
หนึ่งเข้ามาหนึ่งเข้ามาหนึ่ง เอาวะ เอาปกติ
เด็กนี้ได้ละ
เนี่ยเอามึง
สตาร์ทว่าเป็น
มึงต้องบีบไปเดี๋ยว
บ่
เออ
อ๋อ
เอากระจกเห็นก็
ขับยากว่าอย่างเลยเลย ใช่เคยขับบ่
บัว
เอาลงเอาลง
อ๋อนี่จะว่างมั้งเนี่ย ตอนนี้ ที่นี่ เอาดำลงกับปล่อยลงเลยบ่แจ๊คจอย
เอาลงเลย โยกลง
ลงสุดเลยบ่ อ๋อสิวะ อ๋อลงแห้งสินะวะ ที่นี่เขาอีกแกหนึ่ง นี่ว่าแกหนึ่ง
อย่างอื่นคือบีอาร์เบอร์เลย1 2 3 4 5 6แต่ว่าคาดมันแซงบ่ค่อยได้
หนึ่งนี่บ่
สองกำลังลงมา
สี่บ่
เออ
นี่บ่เจ็ด อ๋อ เกียร์สามขึ้นไปขึ้นกันรถอัพเลยบ่
เออคือบีอาร์เลยตั้งเอาแค่เกตถอยอย่างเดียว
อ๋อ จะถอยไปนี่เห็นบ่ ออกกันรอบเดียวกันเนี่ย รอบรอบกันเลย
เอายกขึ้นวะกี่คนไหม
ฮะ คนนั้นใส่ขาไปเสียเลย คืออยู่ที่หลังคืออยู่
เอา ยาแอร์ลงมาขึ้นเลยนั่น ตัวเทิงตัวเทิง ลงมาเกือบสุดอ่ะ
ทำไงนะ
แม่งก็จะแปดเฉียวยังกูเลย
ต้องใส่ขวาสิบ่
โดนอีกแล้ว
ไปยัง
ฮะ ไปโค้งความผ่อนขึ้นพัดลมบ่
พัดลมมาทำงานเหรอ
มันหมุนอยู่แต่มันอยู่ห่างสิไหม พัดลมอยู่พี่ไหมมานั่นอยู่พี่
อ๋อ
คือมาหาแนวขอบไป
เป็น
ทั้งหมดทอดสิเข้ากับเบรกเบรก
หัวเสียเนี่ยเบรกอะ
นี่จะว่างวะเนี่ย
เออ
ถอยถอยลงเลยเนาะ
ลงมาสองอ่ะ
มันสิดังแตกกันเนาะ
เออ เออ
อ๋อวันนี้เดี๋ยวนี้เขาก็ใส่เขากับเบรกว่าเขาก็ใส่เกียร์ว่างมาเลยเนี่ย
เออ
เขาใส่อย่างไป
ไว้คานออกค่อยๆค่อยๆแอนออก ค่อยๆว่าต้องเบรกไหม
ไม่ต้องเบรก
มาว่าต้องเบรก
ปล่อยมันแรงเลย
ปล่อยแนวไปเลยแบบยังเหยียบไหม คานมันหัว หมุนอีก เอา ลอง ตลกมาเออ
อ๋อ ที่นี่
เออ
เข้ากับรถเขากับเอานี่ขึ้นบ่
ตัวแดงตัวแดงฮอนฮอน
ขึ้นเขากับเอาขึ้นมา ที่เขากระดำเล่นบ่
เออยกขึ้น
เราเหยียบคาดบ่
เหยียบนั่น
เราเอาขึ้นเล่นบ่
เออ
ต้องบอกใจเขาว่ากูสิวะ
อ๋อ
เยี่ยมมัน
เขาต้องหัดจังเลยเยอะเลยอาทิตย์หนึงเขาก็เป็นเนาะเขาว่า สุดแล้วว่า
เอา ขับไปขายของใช่ไหม
ที่นี่
ดำบ่ขึ้นนะเปิดตัวสวิก
เขาเอาลงมันมา เหยียบคาดบ่
เออ เอานั่นปิดตัวใหญ่เลยบึกลงเลยเออเออ
นะ
ตาบ่ต้องเหยียบแค่นี้
อ๋อ โอ้ดังเลยเมื่อกี้แล้วก็ที่เอาลงเลยมาที่นี่
แบบนี้เลย เอาเหยียบแซ่ไปมันแลนเองไอ้นนท์
ว่า
เออแลนไปเลยปล่อยมันแลนไปเลยเออสุดปล่อยสุดเลย เหยียบไหม
อ๋อ
เหยียบไหมยังถอน
เป็นสองวันเนี่ย
เออ
เห็นปะ
เออ
ขาดมันเหยียบง่ายดีอยู่ประมาณนี้โอเค
มันขาดล่มเนี่ยมันยังไงล่ะ
ขาดลง โอ้คือ
มันไม่ได้เห็นเรามันแจ็คมาเอาเมียกันมันไป
ขาดที่เลย โอเคครับผม
ไอ้แลนนี่แหละ
จะว่างมั้ยเนี่ย
เออ
โอ้
บ้านนี้เสียงพออยู่
ฮะ
บ้านนี้เสียงพออยู่
เออว่ะ เหยียบไปเลยวะเนี่ย
เหยียบ เหยียบแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ
โอ้ทางนี้ยังดีอยู่
เออนะ
โอเคครับพี่น้องครับ อ่ะขอบคุณตากล้องครับ ไอ้แซกเสียใจครับผมวันนี้มาหัดรถดำ ขออนุญาตหัดได้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเสียได้มีโอกาสได้ซื้อมาใจละ
จับไป
โอเคครับผมแล้วไปเจอกันที่บ้านเนาะ แซกที่น้ำหมกจ้อยบ่
เออ
พอละลันพี่น้องพอละลัน ขอไปลง TikTok ได้เลย
จับไป
โอเคครับผมคลิปนี้กลับบ้านตะห้อง
อากาศตอนนี้มันคำหยาบเป็นไร
ฮะ
อากาศเอาคำหยาบเป็นไร
เห็นปะ
อากาศเอา
โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกัน กินของไปนี่
ไปกินเฮี้ยนผุดอ่ะ
กินเฮี้ยนเนาะ
เอาเดี๋ยวกูเตรียมไปไหน
ของกูได้นี่ อยากฟังเสียงไหม เจ้าเจ้าเจ้า ไปเจอกันเจอกัน นี่ครับผมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะครับผมมาเยี่ยมทีมงานครับผมละเอียดครับ เนี่ยผมคิดละมากแล้วครับไปเจอกันอีกคลิปหน้านะครับผมมีโอกาสได้ไทยครับสวัสดีครับเข้ามาสวัสดีครับผมบายบาย โอ้ อย่างไรครับพี่น้อง อย่างลั่นเลยครับอย่างลั่นเลย เสียใจไหมครับทำเสียใจไป ท่อลั่นครับท่อลั่น โอ้โห สามชาติไหน ก็สามชาติหน่อยสามชาติหน่อยเสียใจเอ้ย ไม่ลั่นเลยนะโอเคครับผม